iPhone 5 เปิดตัวในจีนสุดโต่งยอดขายสูงถึง 2 ล้านเครื่องในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ทัวร์มอเตอร์ไซค์วิบากเป็นที่นิยมในกัมพูชา เหมาะสมทั้งถนนหนทางและวิวทิวทัศน์ จากนั้นไปเยี่ยมซานตาคลอสที่หมู่บ้านซานตาคลอสในประเทศฟินแลนด์ ช่วงนี้กำลังคึกคักสุดๆ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่เกาะกระแสโลกค่ะ
ติดตามเกาะกระแสโลกนะครับกับผมรัตภูมิและคุณชื่นจิตนะครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ 14 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับจะนำเสนอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นรอบโลกในรอบ 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาเหตุการณ์สำคัญรวมถึงสีสันต่างๆที่เกิดขึ้นสำหรับโลกใบนี้ให้คุณได้ชมกันครับ
ค่ะเมื่อวานนี้นะคะเราก็นำเสนอเรื่องน่าเศร้านะคะที่เกิดขึ้นกับเด็กนักเรียนชั้นประถม วันนี้ค่ะก็เกิดเหตุการณ์ความรุนแรงที่เกือบจะซ้ำรอยแล้วจากอาวุธปืนในโรงเรียนอีกครั้ง หลังจากที่มีเด็กอายุ 11 ขวบเท่านั้นค่ะพกปืนไปโรงเรียน ส่วนที่จีนค่ะก็มีชายคลุ้มคลั่งคนหนึ่งเอามีดนะคะไล่แทงเด็กนักเรียนหน้าโรงเรียนเจ็บกว่า 20 คนค่ะ
ขณะที่ iPhone 5 เพิ่งจะมีการเปิดตัววางขายในจีนเป็นครั้งแรกนะครับแต่ว่าการวางขายในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาถือว่าทำยอดขายได้มากเป็นประวัติการณ์นะครับยอดขายนั้นสูงถึง 2 ล้านเครื่องสำหรับ iPhone 5 ตัวนี้นะครับแล้วก็เป็นยอดขายที่ถือว่าเป็นสินค้าที่เปิดตัวในจีนแล้วก็ประสบความสำเร็จมากที่สุดด้วยครับ
ค่ะทิมคุกนะคะประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ Apple กล่าวว่าลูกค้าในจีนค่ะได้รับการตอบรับในเรื่องของการวางจำหน่าย iPhone 5 เกินคาดจนสามารถทำลายสถิติยอดขายสูงที่สุดในจีนในช่วงเพียงแค่ 1 สัปดาห์เท่านั้น ซึ่งจีนถือว่าเป็นตลาดที่สำคัญมากค่ะสำหรับ Apple แม้จะมีการวางจำหน่ายล้ากว่าประเทศอื่นไปหลายเดือนเหมือนกันค่ะ
ครับ Apple ยังคงประเมินด้วยนะครับว่าตลาดของผลิตภัณฑ์ IT ใหม่ๆในจีนโดยเฉพาะโทรศัพท์มือถือนั้นมีความต้องการโดยในเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในระดับพรีเมียมหรือว่าตลาดระดับบนนะครับซึ่งอยู่ในเกณฑ์ที่สูงนะครับ Apple จึงต้องมีการออกผลิตภัณฑ์ใหม่ๆและก็มีการเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นล่าสุดนะครับซึ่งมีการเปิดตัวไปแล้ว100 กว่าประเทศด้วยกันตามที่ได้เคยนำเสนอมาตั้งแต่เดือนกันยายนที่ผ่านมานะครับและจนถึงเดือนกันยายนจนมาถึงปัจจุบันนี้เดือนธันวาคมนะครับซึ่งจีนถือเป็นประเทศท้ายๆเลยนะที่
ค่ะ
Apple นั้นมีการเปิดตัวเจ้า iPhone 5 ที่ประเทศจีนเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา
ค่ะซึ่งทันทีนะคะที่ผู้บริโภคในจีนได้เป็นเจ้าของ iPhone 5 ค่ะที่เพิ่งจะเปิดตัวเป็นทางการเป็นรุ่นล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวไป ตอนนี้เริ่มมีกระแสข่าวหลุดแล้วค่ะ เกี่ยวกับ iPhone ตัวใหม่ แต่ว่ายังไม่มีการยืนยันค่ะว่าจะเป็น iPhone 5S หรือว่า iPhone 6 ซึ่งนักวิเคราะห์หลายคนค่ะ มองว่าสมาร์ทโฟนรุ่นต่อไปของ Apple น่าจะเริ่มมีการจำหน่ายได้เร็วขึ้น ก่อนฤดูร้อนปีหน้า เมื่อทิมคุกนะคะ เห็นว่าตลาดใหญ่ของจีนเนี่ยมีความต้องการสูงค่ะ
ครับอีกเรื่องหนึ่งนะครับเปลี่ยนอารมณ์นิดนึงไปดูบรรยากาศนะครับเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่หน้าโรงเรียนแห่งหนึ่งนะครับที่อยู่ในเมืองกวางทันในมณฑลเหอหนานนะครับซึ่งอยู่ในภาคกลางของจีนแสดงให้เห็นนะครับจากภาพจะเห็นว่าชายที่สวมเสื้อแจ็คเก็ตสีน้ำเงินแล้วก็สวมกางเกงขายาวสีอ่อนนะครับใช้มีดพยายามจะทำร้ายเด็กนักเรียนที่อยู่บริเวณประตูของโรงเรียนแล้วก็สร้างความแตกตื่นสร้างความตื่นตระหนกให้กับเด็กนักเรียนซึ่งเป็นเด็กส่วนใหญ่ก็เด็กประถมชั้นประถมต้นด้วยนะครับตัวเล็กๆทั้งนั้นเลยนะฮะหลังจากที่มีการเผยแพร่ภาพแล้วนะครับแล้วก็มีการตรวจสอบแล้วพบว่ามีเด็กประถมในโรงเรียนนี้เนี่ยถูกทำร้ายโดยการใช้มีดแทงเนี่ยมากถึง
ค่ะ
22 คน ส่วนอีกคนหนึ่งนั้นเป็นหญิงชรานะครับที่ถูกชายคนนี้แทงนะครับตั้งแต่ตอนแรกซึ่งเป็นเหยื่อรายแรกก่อนที่จะมาแทงทำร้ายเด็กนักเรียนที่เห็นอย่างในภาพครับ
ค่ะทางเจ้าหน้าที่นะคะก็ได้ออกหมายจับนายหมินหยงจุนค่ะวัย 36 ปี ในฐานะที่เป็นผู้ต้องสงสัยแล้วก็กำลังสืบสวนนะคะหาสาเหตุว่าอะไรคือแรงจูงใจแล้วก็ล่าสุดค่ะ สามารถจับกุมคนร้ายได้แล้ว ซึ่งก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันเดียวกับที่มีการกราดยิงนักเรียนชั้นประถมในสหรัฐค่ะ
ทั้งนี้จีนนั้นถือว่าเกิดเหตุมีการทำร้ายเด็กนะครับในช่วง 2 ปีที่ผ่านมานั้นจำนวนมากทีเดียวนะครับตัวเลขในปี 2553 นะครับมีถึง 5 คดี และก็มีเด็กเสียชีวิตถึง 15 คนด้วยกัน และมีผู้บาดเจ็บกว่า 80 คน ผู้เชี่ยวชาญในจีนนั้นวิเคราะห์นะครับว่าสาเหตุนั้นน่าจะมาจากความเครียดของคนที่เพิ่มมากขึ้น เนื่องจากเศรษฐกิจของจีนนั้นมีการเติบโตแบบก้าวกระโดดนะครับก็เลยทำให้เกิดช่องว่างระหว่างคนรวยกับคนจนมากยิ่งขึ้นเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้คนนั้นค่อนข้างจะเครียดนะครับสำหรับคนจีนในขณะนี้
ค่ะ ค่ะส่วนที่สหรัฐอเมริกาค่ะก็เกือบจะเกิดเหตุซ้ำรอยในการกราดยิงนักเรียนชั้นประถมอีกครั้งแล้วค่ะหลังจากที่ผู้อำนวยการโรงเรียนประถมเวสเคิร์นในเมืองเคิร์นส์ชานเมืองซอลต์เลกซิตี้ในรัฐยูทาห์ค่ะเผยว่านักเรียนนะคะเด็กชายวัย 11 ขวบพกพาปืนขนาด.22 คาลิเบอร์พร้อมกับกระสุนที่ยังไม่ได้บรรจุเข้ามาในโรงเรียนโดยที่ใส่ไว้ในกระเป๋าสะพายค่ะก็สร้างความตื่นกลัวให้กับเพื่อนร่วมชั้นอย่างมากค่ะ
ซึ่งเด็กชายคนนี้นะครับเขาให้เหตุผลนะครับว่าสาเหตุที่นำปืนมานั้นเพื่อเป็นการป้องกันตนเองนะครับเพราะหวั่นว่าจะเกิดเหตุสังหารหมู่ที่เกิดขึ้นเมื่อสัปดาห์ที่แล้วอีกครั้งนะครับซึ่งที่โรงเรียนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือที่โรงเรียนประถมแซนดี้ฮุกนะครับในเมืองนิวทาวน์ในรัฐคอนเนคติคัตนั่นเองสุดท้ายตัวเขาเนี่ยต้องถูกควบคุมตัวนะครับไปอยู่สถานพินิจเด็กและก็เยาวชนในข้อหาครอบครองอาวุธร้ายแรงนะฮะหลังจากที่มีเพื่อนนักเรียนในซอลต์เลกซิตี้แห่งนี้เนี่ยนะครับก็ไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับว่าเขานั้นได้นำปืนขึ้นมาเพื่อที่ไม่ได้ใช้ป้องกันตัวแต่ว่าได้นำปืนขึ้นมาเพื่อใช้ในการข่มขู่อีกด้วย
ค่ะ ค่ะซึ่งเรื่องนี้นะคะประธานาธิบดีบารักโอบามา ก็แถลงจุดยืนชัดอีกครั้งค่ะ โดยนายเจคานีโฆษกทำเนียบขาว เปิดเผยว่า White House ค่ะ แสดงการสนับสนุนอย่างเต็มที่ต่อแผนของวุฒิสมาชิกจากพรรคเดโมแค รตที่ต้องการจะนำ
It's clear that as a nation,
ร่างกฎหมายห้ามใช้อาวุธเพื่อการประทุษร้าย
we haven't done enough to address the scourge of gun violence in this country.
นะคะนำกลับมาใช้อีกครั้งค่ะ
ครับก็คือเหตุการณ์กราด
It's a complex problem that requires
ยิงที่โรงเรียนแซนดี้ฮุก นั่นเองนะฮะซึ่ง
more than one solution.
จะมีการเสนอต่อสภาคองเกรสนะครับในการประชุมในสมัยหน้า นอกจากนั้นก็ยังมีความพยายามนะครับที่จะเคลื่อนไหวเพื่อพยายามจะลดช่องโหว่ทางกฎหมายของอาวุธปืนนะครับแล้วก็เครื่องกระสุนอาทิเช่น จะต้องมีการตรวจสอบประวัติของผู้ซื้อทุกครั้งนะครับที่จะมีการซื้อแล้วก็จะมีการขึ้นทะเบียนเพื่อที่จะสามารถเช็คได้ว่าปืนนั้นที่มาที่ไปอย่างไรแล้วเจ้าของปืนนั้นเป็นใครมาจากไหนครับ
ค่ะก็มีรายงานนะคะระบุว่ายอดขายอาวุธปืนรวมถึงปืนไรเฟิลค่ะเพิ่มขึ้นนับตั้งแต่วันศุกร์ซึ่งก็เป็นสัญญาณค่ะชี้ว่าผู้ซื้ออาจเกิดความวิตกนะคะว่าถ้าหากมีการแก้ไขกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการครอบครองอาวุธปืนและส่งผลให้หุ้นของบริษัทผลิตอาวุธปืนต่างปรับตัวลงอย่างทั่วหน้าค่ะ
ครับขณะที่ผู้ถือหุ้นในบริษัทนะครับที่ผลิตอาวุธปืนที่ถูกใช้ในการสังหารหมู่นะครับต่างมีการขายหุ้นทิ้งนะครับหลังจากเกิดแรงกดดันจากกองทุนบำเหน็จบำนาญครูของรัฐแคลิฟอร์เนียนะฮะในฐานะเป็นผู้ลงทุนรายใหญ่ที่สุดนะครับขณะที่ร้านขายอาวุธที่อยู่ใกล้กับเมืองนิวทาวน์มากที่สุดนั้นก็มีการแสดงความรับผิดชอบนะครับช่วงนี้เก็บปืนทั้งหมดออกจากร้าน
อืม
แล้วก็มีการระงับการจำหน่ายปืนยาวกึ่งอัตโนมัติบางชนิดทั่วประเทศเรียบร้อยแล้วครับ
อืมนะพูดถึงเรื่องของอาวุธปืนเนี่ยต้องควบคุมให้เข้มงวดเลยค่ะบ้านเราก็ควรป้องกันเหมือนกันยังไม่มีเหตุกราดยิงในโรงเรียนแบบนี้แต่ว่าเหมือนกับว่าช่วงนี้เริ่มเกิดขึ้นในหลายประเทศแล้วค่ะ
ครับแล้วก็เกิดขึ้นจีนสหรัฐอเมริกาจะสังเกตเห็นว่าเป็น
อืม
2 ประเทศใหญ่ในเรื่องของเศรษฐกิจ
ค่ะ
แล้วก็มักจะมีปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นเนื่องมาจากเรื่องของความเครียด เรื่องของการถูกกระทบกระเทือนทางจิตใจ หรือว่าปมที่มาจากวัยเด็กนะครับ
อืม
ส่วนเรื่องของโทรศัพท์มือถือของทางด้านค่าย Apple เนี่ยที่จะมีการออกเนี่ยเขาบอกว่า
ค่ะ
ครั้งหน้าเนี่ยจะมีการพิจารณาให้มีการออกวางตลาดเร็วขึ้นนะครับไม่ใช่รอ 3 เดือน
อืม
4 เดือนเหมือนอย่างที่
อา
iPhone 5 ออกมาแบบนี้ อย่างเช่น iPad mini ที่ออกมาตอนนี้ที่จีนก็ออกมาแล้วเนื่องมาจากว่าเป็นตลาดที่ใหญ่แล้วทิมคุกเนี่ยค่อนข้างจะให้ความสำคัญมากเป็นพิเศษ
ค่ะ
แต่เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ที่มีการเลื่อนการออกวางตลาดที่ออกวางตลาดช้ากว่าประเทศอื่นๆ
อืม
เนื่องจากว่าจีนก็เป็นหนึ่งในประเทศที่มีเรื่องของการเรียกว่าละเมิดลิขสิทธิ์สูงนะครับก็เลยเป็นสาเหตุอย่างนั้นนั่นเองที่ทำให้
อืม
Product ต่างๆที่ออกมาของ Apple นั้นออกมาล่าช้ากว่าประเทศอื่นๆสำหรับในประเทศจีนครับ
ค่ะช่วงนี้เดี๋ยวเราพักสักครู่นะคะแล้วเดี๋ยวกลับมาเกาะกระแสโลกกันต่อค่ะ